แบบจำลองการสื่อสารนี้สามารถใช้อธิบายการสื่อสารได้ คือ ผู้ส่งสาร ผู้เข้ารหัส และผู้รับสาร ผู้ถอดรหัส เป็นคนเดียวกัน เอายัง แบบจำลองการสื่อสารนี้เป็นแบบจำลองซึ่งมองว่าองค์ประกอบในการสื่อสารมีความสัมพันธ์เป็นเส้นแนวราบ ก่อนที่ผู้ส่งสารจะส่งสารก็จะมีการเข้ารหัส จากนั้นจึงมีการเปลี่ยนสารให้เป็นสัญญาณเพื่อส่งไปยังปลายทาง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในแบบจำลองการสื่อสารนี้ หลังจากนั้นผู้ถอดรหัสก็จะถอดรหัสและส่งไปยังผู้รับสารสุดท้าย ในกรณีที่ใช้อธิบายในการสื่อสารของมนุษย์ หากผู้ส่งสารและผู้รับสารเข้าใจภาษาเดียวกัน ในกรณีนี้มีความรู้ภาษาอังกฤษเหมือนกัน ก็ไม่ต้องใช้ล่ามช่วยแปล ผู้ส่งสารและผู้เข้ารหัสเป็นคนเดียวกัน ในขณะที่ผู้ถอดรหัสและผู้รับสารก็เป็นคนเดียวกัน